แต่ผมยังไม่ได้เขียนเลย
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าขี้เกียจไปก่อน
มันก็เป็นสมุดเปล่าแหละ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ทุกทุกหน้าเนี่ยพี่ใช้ใจเขียน
อ่า
ต้องใช้ใจมองถึงจะเห็น
อ๋อ
อ๋อ
นี่เวลาเขาไม่ได้ทำอะไรมาเวลาเขาแถก็แถอย่างนี้แหละ
เออไม่เป็นไรหรอก ถึงสีข้างพี่จะเจ็บปวดแต่พี่ก็ยินดี
อ่ะโอเคงั้นถามไปดีกว่านะครับว่าดิวนะครับจะ
มา จะเริ่มประมูล
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับเว้ยเราจะแข่งเดอะสตาร์ปีห้า
ครับ
หมายเลขห้า
ฮะ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทครับผมไดอารี่ของดิ
โชว์
ผม
วนะฮะ
โชว์โชว์
เลยครับ
อุ้ย
ฮะ
เท่าไหร่นะฮะ
ห้าพันเยี่ยม
ห้าพัน
เฮ้ย
ยอด
โอ้โห
โอ้โห
ขายเลยพี่ผมไม่เอาต่อแล้วขายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาแล้ว
ห้าหมื่น
โอ้ยโอ้ยห้าห้าพันก็โอเคแล้วนะ
เผื่อได้ห้าหมื่นเผื่อได้ห้าหมื่น อ่ะห้าพันยกมือไว้ห้าพัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมือไว้ฮะ
happy happy
ห้าสิบห้าบาทนะฮะ
โอเค
มีอีกไหมฮะ
กระโดดไปห้าพันเลยนะครับ
ห้าพันเลยนะฮะ
ชั้นสองหกพันนะครับหกพันครับ
เท่าไหร่นะฮะ
หก
หก
หกพัน
พันจริงหรือเปล่า
พัน
หกพัน
หกพันนะ
โอ
โอ
ฮะ
้
้
ยหกพันหก
ย มีใครสู้ไหม
เชื่อไม่ได้
พัน
ครับ
เชื่อไม่ได้
อ่า
ต้องลงมาข้างล่างต้องลงมาข้างล่าง
หกหกพันคือหกอย่างไวหก
ลงมาด้วยนะครับ
เออ
เออ
พลัน
ไม่ไม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า
หกพัน
อะไรอ่ะ
หกพัน
ห้า
หกพัน
ห้า
หกพัน
พันห้า
ห้า
ห้านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ดิวเล่นมุก
หกพัน ครับ
หกพันคืออะไรนะ
เฮ้ยแกจะข้ามไปก็ได้ไหม บางทีเล่นมุกเนี่ยแล้วมันไม่มี feedback อะไรกลับมาแกจะย้ำย้ำทำไมฮะ
อ้าว
ไม่ไม่
อะ
นั่งเงียบ
แปดพันห้านะฮะพี่คน
แปดพันห้าแล้ว
แปดพัน
นี้
คนเดิมคนเดิมคน
ห้า
ห้า
เดิม
อ่ะมีอีกไหม
เอาละครับบนหลังคาเท่าไหร่ฮะ
บนหลังคาใครก็อยู่วะ
ไม่มี คนหลังคาไม่มี
มีไหมครับ
เอาไม่มี
เออ
มีไหมครับ
สู้ไหมครับหกพันสู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ
ไม่สู้เหรอครับโอ้โห
อ่านู่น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 
อ่า
เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าเดี๋ยวนะ
เก้าพันห้า
โอ้ยบ้าไป
สังสังเกตไหมฮะว่าไอ้คนหลังๆเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ขอดูขอดู
บัตรห้าร้อยบาทเนี่ยจะประมูลเยอะมากแต่บัตรห้าพันนี้ไม่ประมูลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ได้มีแค่สมุดอย่างเดียวนะครับ
เออ
ครับ
ยังมีอะไรอีกฮะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าแล้วพ่อ
เอ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้
จริงปะเนี่ย
เออ
อาลิครับ
โอ้ย
โอ้มัวแต่ดูสมุดกันเนาะไม่ดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เลย
ถาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามถามลิศหน่อย
ฮะ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีก
ว่า
เท่าไหร่มีอีกไหมมีอีก
ไหม
กลัวกลัวราคาสู้ไม่ได้ไหมครับ
ไหม
หมดเถอะหมดเถอะหมดเถอะ
อ๋อ ลิศไม่กลัวราคาสู้ไม่ได้ครับประมูลเสร็จแล้วเรียกลิศมานะ
มีไหมฮะข้างบนสู้ไหมฮะ
อ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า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 
ไม่ไม่ไม่ อ่า
เดี๋ยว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 
ไม่มีอะไรทำ
ลิฟ
เท่าไหร่ครับ
ลิฟใจเย็นๆ
อ่าไปนั่งพักไปนั่งพักนั่งเลยเออนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งไปก่อนนั่ง
เออนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนตอนนี้นะฮะ
เออ
เดี๋ยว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 
ถือไว้
อ่าตั้งไว้อ่า
ถือถืออุ้มไว้อุ้มไว้
เอาขึ้นไว้เออเออ
ขึ้นมาขึ้นมา เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อยากหย่อนใครอยากหย่อนส่ง
เดี๋ยวก่อน
ให้เลือกนั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้
มาเลยเออ
ให้เขาเลือกให้เขาเลือกเอ
เออ ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าให้มานั่งตรงกลาง
นะ
อ่า
อ๋อ
เออ
อ๋อประมูลไปตอนนี้เดี๋ยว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 ทุกคนเงียบก่อนนะฮะ
อ่า นั่ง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  มีเพลง
ครับ
ของนะครับอยู่ที่ราคา
มี ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้ว
โอ้ตาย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 คน
คนไหนคนไหนยกมือไว้
ก็คุณเล่นไม่ได้สนใจเขาเลย
ไหนเอ่ย ไหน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 
เอ อ
ผู้ใดผู้ใดหนึ่งสามพันห้าร้อย
คนไหนยกมือหน่อย
นี่ฮะ
คนไหน
ยกมือ
นี่นะฮะคนนี้อยู่คนนี้ยกอยู่
เอ่ยโอ้ ย
สมุดเป็นอย่างนี้นะครับน่ารักมากนะฮะ
คน
นี่
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะฮะ
หมื่นสี่พันโอ้ ย
อันด้านนี้ยกมือครับ
มีไหมครับ
แต่ไม่ได้ประมูลนะ
อ๋ออันนี้เขาจะ
อ๋อจะหยอดจะหยอด
ทำบุญทำบุญ
จะหยอด
จะหยอด
ทำบุญทำบุญ
จะขึ้นมาหยอดเองเลยไหม
หมื่นสี่พัน
เดินมาเดินมา
จะขึ้นมาหยอดเองเลยไหมมานี่มานี่มานี่
ห้าร้อย
ขึ้นมาขึ้นมา
มารับมารับ
ว่า
ขึ้นมาขึ้นมา
รับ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 
ดวงตาของฉันมันเมิดมิด
นี่
แต่ชีวิต
ชีวิตกำลังจะมืดมนเอามาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้เคาะอันนี้เคาะ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าใช่ไหม
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแล้ว
อ่ะไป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 
ไปไปไปใกล้ๆ
ไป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 
เออไปเถอะไปเถอะ
อ่าหนูเขินหนูเขิน
ได้ได้ได้ไม่ต้อง
เอามา
นะฮะ
เขิน
เสร็จไหมฮะหยอดเสร็จไหมครับ
อ้าว เดี๋ยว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 
ฤทธิ์รู้สึกไหมว่ามันจงใจหยอดนาน
ลง หาทางลงไม่ถูกเลย
อ่ารู้ไงว่าน้องเหนื่อยนี่ยืนเยอะมากเลยอ่ะพี่
โอ้น่าน่าน่า
เออ
เออ
อ้าวเดี๋ยวมาต่อต่อต่อหนึ่งหมื่นสี่พันห้า
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
หมื่นสี่พันห้า
ร้อย นับแล้วนะผมนับแล้วนะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครั้งที่หนึ่ง
เออ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
ข้างบนยังได้นะครับ
ครั้งที่สองครับ
อ่ะ
มีไหมครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเท่าไหร่ครับ
ยกแล้วครับยกแล้วครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
เออ
นะฮะ
เออ
พอเริ่มด้วยเลขห้าไง
เว้ยผมชอบเลขนี้ขายเลยแล้วกันผมเอาไปเลยแล้วกันผม
เฮ้ย
เออ
ชอบ
ประมูล
นะ
ผมชอบ
ต้องนับ
ครับ
ผมชอบผม
ก่อน
ครั้งที่หนึ่ง
ชอบ ครั้งที่หนึ่งครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครั้งที่หนึ่งครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
ไปครั้งที่สองเลยดีกว่า
มีมากกว่านั้นไหม
นับสองแล้วกัน
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครั้งที่สองครับ
สอง ครับหนึ่งหมื่น
และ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 
ห้าพัน
และหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
และ เอาเลยครับ
ครั้ง
ครั้งที่สามครับ
เย้
พอครับผม
โอเคนะฮะขอให้ได้บุญได้
ยกมือด้วยนะ
อาเดวันเดี๋ยวมองมอง
กุศล ยังไงต้องอวยพรยังไง
ครับ ยะถาวาริ
นะฮะ
ก็ไม่คือจริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบขอบคุณที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ขอบคุณที่ยังมีเขาเรียกว่าอะไรยังคิดถึงยังรักด้วยกันยังรักคนไทยกันอยู่นะครับผมยังไงก็
ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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  ถ้าแกถึงจะตบมือฉันนะถ้าแกนั่งหันหลังนะ
อ่ะพูดต่อพูดต่อพี่
อ่าครับผมก็อยากจะอวยพรอยากจะอวยพรขอให้บุญ
อ่ะ
อ่ะ
บุญกุศลที่ทำในวันนี้นะครับผมส่งไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ความสุขใจวันนี้เนี่ยอยู่ในใจทุกคนไปอีกนะแสนนาน
ครับ
ครับผม
เลยครับ
โอเค
อ่ะสาธุแล้วเดี๋ยวจะติดต่อรับขึ้นมาเลยไหมฮะ
ครับ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยนะฮะหนึ่งหมื่น
คุณพี่อะครับ
ขึ้นมาพูดคุยกันไหมเอออ่ะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ
ขึ้นมาเลยนะครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยเงินเยอะใช่ไหม
ครับ เยอะ
ครับ
แต่มีคนที่ทำงานดีมาก
ทำไมฮะ
ระหว่างที่เราคุยกันอยู่ทำงานไม่หยุดเลย
ครับ
มา
เออ
ปรบมือให้เขาหน่อยครับ
เย้
เออ
ไหนเอ่ยคุณพี่มาแล้ว
เมื่อดวงตาของฉันมันเมื่อเน็ต
เออ
แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง
โอเคพอพอพอมาแล้วมาแล้วปรบมือให้พี่เขาครับ
เออ มาแล้วมาแล้ว อ่ะตบมือให้พี่เขาหน่อยดีกว่าครับ
อ่าปรบมือเลยครับ
สวัสดีครับ
กล้องไหนฮะ
กล้องนี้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 
นะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ในงาน
ครับ
ไทยผูกใจใจผูกพันนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผมนะฮะรายได้ที่ทั้งหมด
ครับถามชื่อพี่นิดนึงดีกว่าชื่อพี่อะไรครับ
พี่พร
พ รนะ
ขอให้พรทรงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเกิดแด่ท่าน
นะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ับ
ขอบคุณคร
พรครับเชิญด้านล่างนะครับด้านหน้า
ครับ
ับ
เวทีนะครับโอเค
อ้าว ยังไงคุณคุณจะอยู่ต่อไหมหรือว่า
อ่า
คุณจะอยู่สู้กับเขาไหม
ยังไง
ผมผมขออยู่เป็นกขอคอให้เขาดีกว่า
อ่างั้น
เอาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดิวนะฮะนั่งแทนลิศครับ
เออแต่ไม่มีแว่นน่ะ
ขอยืมแว่นลิศเลยนะ
พี่
นะฮะ ถอดดิ เอาแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เลยนะเนี่ยหื่นมาก
โอ้โหโอ้โห
ที่บอกให้ถอดนี่แว่นหรือกางเกง
ๆกางเกง
ฮะ
กางเกงเหรอ
แว่น
แว่นน่ะไม่ถอดแต่กางเกงจะถอดแล้วเนี่ย
ยังไงครับน้องฤทธิ์
ยังไงยังไง
คือเสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่เราจะมาประมูล
ทำไม
อะไรนะฮะ